เอาครับผมนี่มาเบิงพ่อพันธุ์แน่ครับบานพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งที่อยู่ในคอกของพี่พงษ์นะครับ เพิ่นชื่อว่าจังไดครับพี่พงษ์
หยกนครครับผม
ชื่อหยกนคร
ครับ
ฟังจากชื่อแล้วนี่ก็น่าจะเป็นลูกของหยก
ยกจูเนียร์
หยกจูเนียร์
ครับผม
ของพี่สมเกียรติเนาะครับตัวนั้น
แม่น กับแม่ถุงทอง
ครับ
ครับ
ตอนนี้เพิ่นจักปีแล้วครับ
3 ปีเต็มครับ
โอ้3 ปีเต็มครับ
ฟันแท้หนึ่งคู่ครับ
นี่นะครับ อันนี้ก็จะว่าเป็นรายการแบ่งปันพี่น้องนะครับ
ครับ
พ่อพันธุ์ตัวนี้จะแบ่งปันพี่น้องนะครับ ตอนนี้อยู่ในขอเข้าทั้งโชคธนคุณฟาร์มแล้วก็พ่อสีควายงามนี่ มีพ่อพันธุ์หลายตัวเนาะพี่พงษ์
แม่นครับ
หลายตัวก็เลยว่าจะแบ่งออกไปนะเพราะว่าพ่อพันธุ์อยู่น้ำกันหลายๆตัวนี่เพิ่นแย่งกันคุ้มฝูงกันนะครับเพิ่นส้นกันครับก็เลยว่าจะแบ่งออกไปแน่นะครับ ตัวนี้ถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อพี่พงษ์ได้เลยนะครับโอ้อันนี้พี่พงษ์เอาเบอร์โทรให้อีกนะครับจักเทือ
เบอร์โทร 083 ครับ
ครับ
1483353 ครับ
ครับโทรมาได้เลยอันนี้
เพื่อมีพี่น้องจะเอาไปคุ้มฝูงครับ
แม่นครับ
เพราะว่าพันธุกรรมเพิ่นก็ชัดเจนทั้งแม่เพิ่นก็สูง160กว่าพุ่นครับ
ครับ
ครับตอนนี้พี่น้องท่านใดสนใจก็เปิดบ่แพงนะครับว่าต่ำ
ครับ
ครับบอกราคาได้บ่
บอกได้ครับ แบ่งไปเลยครับพี่พงษ์เท่าใด
ครับตัวนี้ผมแบ่งให้พี่น้องไปคุ้มฝูงหรือว่าไปผสมแถวบ้านผมเปิด150,000
ครับ เปิดราคาเปิดนะครับ150,000
150,000ให้ตั้งไปเลี้ยงเลยครับบ่แพง
ครับนั่นหมายความว่าเขามาอะไรกันมาเจรจาต่อรองได้
แม่นครับ
อีกเทื่อนึงครับ นี่นะครับกะเหตุผลนะครับที่ว่าเป็นอย่างถึงจะต้องเป็นยกไปคุ้มฝูงอยู่บ้านเฮานะก็คือว่าถ้าสมมุติว่ามีผู้ใดนะครับ อยู่คอกเฮามีควายแมงสิเนาะครับ อยากได้พ่อพันธุ์ไปคุ้มฝูงกะอันนี้ก็เหมาะนะครับ นี่เป็นเหตุผลหนึ่งเหตุผลถัดมานะก็คือว่าสายเลือดเพิ่นพันธุกรรมเพิ่นก็ชัดเจนเนาะสายแรกเพิ่นก็ไล่ได้ฮอดปู่ฮอดย่าพุ่นละ
แม่นครับ
ครับบ้านนี้ก็ว่า สวดส่งเพิ่นอายุเพิ่นครับ อายุเพิ่นตอนนี้3 ปีอะกำลังแข็งแรงเลย
ครับ
ครับกำลังแข็งแรงนี่แปลว่าช่วงนี้ถ้าจะไปผสมพันธุ์กับผสมพันธุ์ได้เลยนะครับ นี่ลักษณะท่าทางเพิ่นก็ลำตัวยาวนะครับตัวใหญ่ตอนนี้เพิ่นสูงหลายปานใดครับ160
ครับ
แต่แม่
3 ปี
ครับ แต่แม่เพิ่นก็160แล้ว
แม่น
แปลว่าเพิ่นก็จะสูงกว่านี้ได้อีกหลายอยู่นะครับ
แม่เพิ่นนี่เป็นลูกปลาเงิน
ครับ
ปลาเงินอุทัยกับแม่ง่อนชลบุรีบวกกัน
โอ้
สายเลือดเพิ่นเข้มข้นชัดเจนหมดเลยทั้งพ่อทั้งแม่เขา
ครับ เอาครับให้เบิ่งอีกเทื่อนึง
ยาวครับ
ครับ หางยาวนะครับ
ไข่ดีไข่ตรงเลย
นี่ ครับ อันนี้หำโหดนะเพราะว่าช่วงนี้ย่ำหนาว <laughs> ย่ำหนาวครับลงน้ำนะครับ เอาให้เบิ่งนะครับหาผู้ใดอยากเบิ่งเล็บนะครับ
บ่มีหมองตีเลยครับรับประกันทุกอย่าง
เล็บ ครับ <coughs> ผมหาทางเวียนก่อน เพราะว่าเงามันสิไปบังเงาผมอะนะ <laughs> ครับ นี่กระโตยาวๆนะครับ นี่ เนาะ ลักษณะดีครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ราคาที่พี่พงษ์เพิ่นแบ่งไว้ก็แค่ 150,000 นะครับ อันนี้คือเปิดราคา เปิดราคาว่าเนาะ
แต่กี้มันก็บ่ได้ดอกครับบ่าวตั้ม ราคานี่
แม่นครับ
5-6 แสนครับ ตอนนี้มันดูแลบ่ไหว
ครับ
มันหลายตัว พ่อพันธุ์เฮาหลาย ก็เลยต้องเปิดแบ่งเพื่อมีพี่น้องเพิ่นเอาไปพัฒนาต่อ
ครับ
ครับ ก็ถือว่าบ่ผิดหวังครับบ่าวตั้ม
ครับ ผู้ใดสนใจนะครับ ก็มาหาพี่พงษ์ได้เลยนะครับ อยู่นี่มีของดีหลายครับ แล้วก็เหตุผลก็คือว่าตอนเนี้ยราคาก็คือสามารถจับต้องได้เลยนะครับ จับต้องได้เนาะ แนมหาแต่ควายแม่เด้ครับเดี๋ยวนี้ <laughs> แนมเข้าไปทั้งคอกครับ ควายแม่ ครับ เพิ่นคึก เพิ่นอยากเซิงอะนะ ความหมายครับ นี่ละครับ มาฝากพี่ปันน้องเฮานะครับเนาะ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ถ้าผู้ใดจำเบอร์โทรพี่พงษ์บ่ได้นะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดติดต่อไปอีกเทื่อนึงเนาะครับ เอา ฝากไว้นำครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สู่ผู้สู่คน โชคดีมีเงินใช้ มีควายงามนะครับ ตัวนี้ล่ะควายงามมาเอาครับผม <laughs> สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ